ครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับสวัสดีพี่ๆน้องๆก็ในคลิปนี้ก็โชคชัย บ่าวโชคนะครับก็จะพาพี่ๆน้องๆนะครับมาแกะของขวัญนะครับของขวัญชิ้นนี้นี่จะเป็นของบ่าวน้อยนะครับ แล้วก็จะมีอีกชิ้นหนึ่งครับผม อันนี้ก็จะเป็นของ อ่าของนายจ้างครับมือที่ไปเซ็นไปเซ็นรับเงินภาษีครับก็เพื่อนก็ให้ของขวัญมาครับ ผมก็เก็บเก็บใบยังดีบ่ได้แกะครับนี่ครับหลักฐานคือบ่ได้แกะหยังเลยเดิมๆครับ คืออยากจะเอามาแกะอยู่พี่ครับผม ก็นี่ก็จะเป็นของบ่าวน้อยครับบ่าวน้อยนี่วันที่ยี่สิบสี่ผมไปหาเพิ่นบ่าวบอยบ่าวบอยน้องบัวซึ่งทำช่อง YouTube ก็มาเล่นน้ำบ่าวน้อยเพิ่นเลยถ่ายคลิปถ่ายหยังนำกันแล้วก็ทุ่มครึ่ง อ่าก็เลยได้ไปส่งบ่าวบอยในเมือง แต่ว่าผมบ่ได้ไปนำครับเพราะว่า ผมขี่จักรยานผมต้องกลับที่พัก หกกิโลเมตรครับผมก็ย่านเด็กผมเลยขอขอบ่าวหน่อยกลับก่อน อ่าในมือนั่นนะครับ อ่าพอเวลาผ่านไปปุ๊บบ่าวหน่อยได้ส่งบ่าวบอยเรียบร้อยแล้ว อ่าบ่าว อ่า บ่าวหน่อยเลยซื้อนี่แหละครับ มามาให้ผมนะครับผมก็ได้ยินเสียงรถอยู่ที่พักของผมนะครับยังอ่าผมขี่รถหกกิโลเมตรถึงห้องแล้ว อ่าได้ยินเสียงรถมาจอดผมว่ารถไปน้อว่ารถไปน้อก็เลยไปเบิ่งนะครับปรากฏว่าเป็น อ่ารถบ่าวน้อยโคกกลางนะครับขี่รถเก๋งมากับหมู่สองคนนะครับที่เพิ่นไปส่งบ่าวบ่อยล่ะครับ เพิ่นได้ซื้อตัวนี้มาให้นะครับเพิ่นก็บอกว่า อ่าบ่าวโชคอย่าท่านเปิดเด้อให้คอยไปก่อนเจ้าจังเปิดเพิ่นวาจั่งซี้นะครับ เพิ่นก็อยากให้รุ่นหยังจังซี่แหละครับผมก็มาเปิดให้พี่ๆน้องๆเบิ่งนะครับ ว่าแม่นหยังเนาะครับเนาะ อ่านี่ครับพี่น้องครับ ครับเปิดน้ำกันเลยครับพี่น้องครับเบิ่งน้ำกันครับ ปึ๊บเอา <laughs> อย่างน้อยนี่ โอ้แว่นตาครับพี่น้อง แว่นตาครับแว่นตาโอ้ อ่ายี่ห้อพร้อมตัวนี้ครับยี่ห้ออย่างนอกครับเนาะ นี่ครับพี่น้องครับยี่ห้อนี้ครับ <coughs> เอาครับบอกครับ นี่ครับพี่น้องครับยี่ห้อนี้ครับ ยี่ห้อบ่สำคัญครับอยู่ที่น้ำใจครับพี่น้องครับ การ ตอนที่กลับบ้านกับมีบ่าวน้อยนี่แหละครับที่ เพิ่นได้ซื้อของฝากให้นะครับซึ่งเสื้อผ้ามากเลยครับแบบว่า เฮ็ดให้ผมรู้นะครับว่าบ่าวน้อยนี่เป็นคนจิตใจที่มีเกิดว่ามีน้ำใจนะครับมีน้ำใจครับผมหลายนะครับ นี่ครับพี่น้องครับเดี๋ยวใส่ลองเบิ่ง <laughs> คือบ่ โอ้โห มาตรฐานบ่พี่น้อง พอไปวัดไปว่าบ่ครับพี่น้องครับ อ๋อคืออยู่ในนอ <laughs> ครับขอบคุณบ่าวน้อยหลายๆครับบ่าวน้อยโคกกลางครับผม อยากเก็บไปก่อนเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวได้ออกไปข้างนอกครับ จะได้ใส่เนาะครับเนาะก็ เศร้ากักตัวแล้วครับก็ขอบคุณบ่าวน้อยโคกกลางอีกทีนึงครับผม สำหรับความมีน้ำใจของบ่าวน้อยนะครับ ก็ชิ้นต่อไปครับก็จะเป็นของนายจ้างครับผม ชิ้นนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ อ่าเป็นของขวัญครับผม ก็ชิ้นต่อไปเนาะครับเนาะ ครับอันนี้ก็จะเป็น เพิ่นก็แปลไว้แบบนี้นะครับ Thank you very much นะครับก็ขอบคุณมากนะครับแล้วก็เป็นจาก อ่า Genesis Premium Herbs นะครับจำกัดนะครับ เพิ่นก็จะเป็นโรงงานครับผมโรงงานที่ผมเฮ็ดนะครับ ที่ผมพาพี่ๆน้องๆไป ถ่ายคลิปก่อนไปล่าเพื่อนๆนั่นนะครับ อันนี้ครับเป็นเพิ่นก็แกะมาอย่างห่อมาอย่างดีครับ ขอบคุณไปทาง นายจ้างนะครับ เพิ่นก็จะมีของขวัญให้คนงานที่ ที่ทำงานทุกปีนะครับที่กลับบ้านครับผมโอ้นี่ครับ โอ้ ของผมได้สองอย่างเลยตัวนี้ โอ้โห มาทานครับพี่น้องครับ อย่างแน่นอนนี่เนาะ ตัวนี้จะเป็น ตัวนี้จะเป็นอย่างเนาะเป็นลำโพงบ่ครับพี่น้องครับ โอ้มาทานตรงแกเบิ่งครับ ใส่นอบ่นี้เนาะแกอย่างไรเนาะบ่เนี่ย เดี๋ยวครับพี่น้องครับ ผมกระส่งแกยากอยู่ครับพี่น้องเดี๋ยว ครับก็ต้องแกะมองนี้ออกก่อนปึ๊บอ้าวนี่ครับได้แล้วโอ้แบบนี้ครับ เป็นอะไรดีเนาะนี่เนาะ ใส่ละคือบอก อ๋อเป็นแบบนี้ครับโอ้ แบบนี้ครับ สวยงามครับผมตัวนี้จะเป็น อย่างน้อยนี่ ตัวนี้จะเป็นสายชาร์จครับ สายชาร์จครับคู่มือบ่ครับแม่นบ่อ๋อเป็นคู่มือครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสายชาร์จ อ่านี่ครับโอ้เพิ่นก็เฮ็ดมาดีเนาะครับอันนี้จะบ่ลื้อนะครับก็จะเป็นแค่สายชาร์จครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นลำโพง ลำโพงบลูทูธครับ นี่ครับเปิดบลูทูธได้ครับนี่ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ก็เป็นของขวัญชิ้นแรกนะครับขอบคุณไปทางนายจ้างครับผม ที่มอบของขวัญชิ้นนี้ให้นะครับ ก็แกะด้วยความระมัดระวังนะครับเนื่องจากผลิตภัณฑ์แต่ละอย่างก็แพ็กกิ่งบ่คือกันครับ ก็ แกะด้วยความระมัดระวังเพราะว่าต้องเอาใส่ไว้คือเก่าครับ อ่าชิ้นต่อไปครับผม ชิ้นต่อไปอย่างแน่ๆอย่างน้อยนี่จากเขียวเนาะนี่ราคาบ่มีติดครับ เพิ่นบ่น่าจะให้รู้ราคาครับนี่ครับเพิ่นจะขีดทิ่มไปเลย คล้ายๆกับว่าเรื่องราคาไม่สำคัญนะครับนี่ครับ เพิ่นจะขีดราคาไปเลยครับเพิ่นบ่อยากให้รู้จักนะครับ ว่าราคานี่บ่สำคัญทอมิตรภาพครับ โอ้อย่างนอกครับนอกพี่น้องเลย อย่างนอกนี่โอ้เป็นเข็มขัดครับพี่น้องครับ ตัวนี้จะเป็นตัวห้อยนี่ครับตัวห้อยเข็มขัดครับนี่ อ่านี่เข็มขัดเนาะพี่น้องเนาะ อ่าใส่ไปแบบนี้ครับอ่าสอดเข็มขัดแล้วก็คาดเอวอ่าบ่แม่นตัวครับ ตัวนี้ก็ต้องเข้าในเนาะครับเนาะตัวนี้จะอยู่ข้างนอกครับนี่ ตัวนี้ก็จะ คาดเอวปึ๊บแบบนี้อ่าโอเค อ่าโอเคครับชิ้นแรกผ่านไป ชิ้นที่สองครับโอ้เป็นมีดพับครับพี่น้องครับ นี่แหละครับ มีดพับ มีดตัวนี้นี่ เขาเรียกว่าอุปกรณ์อเนกประสงค์ครับพี่น้องครับตัวนี้นี่แพงนะครับเด้อพี่น้องเด้อบ่แม่นราคาถือครับพี่น้องครับ น้ำหนักนี่ประมาณ ผมว่า ประมาณสองขีดครับหนักแห้งครับเนี่ย เป็นของแท้ครับเนี่ยเบื้องทรง นี่ครับ เป็นคีมตัวนี้จะเป็นคีมครับ อ่าเป็นคีมแล้วก็เด้งได้พร้อมนะครับ นี่ครับเด้งได้ มีสปริง ตัวนี้ก็ดันครับผม นี่ครับดัน ปึ๊บมีไขควงแบน ไขควงแฉกครับโอ้มาทานครับนี่ครับ นี่ครับมันจะมีสปริงให้เราเลือกได้ว่าจะเอาอันใดนี่ครับ ซึ่งผมก็ใช้อยู่โรงงานประจำครับตัวนี้ครับแต่ว่าอ่า ของผมนี่ อ่าบอกง่ายๆชำรุดแล้วครับผมผมก็เฮ็ดงานมาดุนแล้วเนาะครับเนาะตัวนี้ก็จะเป็น อ่า ตัวเน็บใส่เข็มขัดได้เลยครับแต่ว่าถ้าบ่ใส่ก็ใส่ตรงนี้ได้ครับเพิ่นก็เฮ็ดมาแบบแบบนี้จะดีกว่าครับบ่หล่น ครับ ครับประมาณนี้ครับส่วนด้านนี้ก็จะเป็นมีดครับนี่ครับปึ๊บ แก๊กโอ้นี่ครับมีดกับพ่อได้ใส่เนาะครับเนาะ เวลาจะเก็บนี่ครับมันก็เด้งบ่มันเอาบ่ได้นะครับนี่ต้องกดมองนี้ครับกดปึ๊บนะ อ่าเคยใส่ประจำครับตัวนี้ครับ ใส่ในที่ทำงานครับ อ่านี่ครับ สวยงามครับผม อ่าบัดนี้ ถ้าต้องการใส่ อ่าพวกอย่างอื่นปึ๊บมีอะไรบ้างไปดู นี่ครับก็จะมีมองให้เฮาหยิบนี่ครับนี่นี่หยิบมองนี้เลย เคลียร์ออกมาปึ๊บนี่ครับ ตัวนี้ก็น่าจะเป็นตัวเฮ็ดเล็บครบบ่ครับนี่ ตัวนี้ก็ตัวตัวคัดเล็บอ่าตัวนี้ก็ จะเป็น อ่าบ่รู้ครับ น่าจะตัวแค่เล็บหรือเปล่านะครับก็บ่แน่ใจครับน่าจะเป็นตัวตัดเล็บแหละครับเบิ่งทรง อ่าประมาณนี้ครับ อ่าโอเค กับผ่านไปเนาะครับเนาะสำหรับมีด อ่ามีอย่างอีก อ้าวฝั่งนี้มีอีกครับพี่น้องครับวัดนึกว่าเบิดแล้วครับ ผมก็นึกว่าเบิดแล้วครับพี่น้องครับเดี๋ยวพี่น้องเบิ่งเด้อ อ่าพี่น้องเบิ่งนะครับเด้อมีอย่างอีกปึ๊บโอ้โหกรรไกรครับพี่น้อง อ่านี่ครับก็จะมีตัวนี้เป็นสปริงครับพี่น้องพี่น้องครับเนี่ย นี่ครับตัดตัดได้แท้บ่เนาะนี่เนาะลองเบิ่งครับโอ้ตัดได้ดีครับพี่น้องเนี่ย ใส่สำหรับงานเบาๆครับพี่น้องงาน ในแบบเบาๆบ่ต้องงานบ่แม่นงานหนักครับ โอ้ใช้การได้ครับ <coughs> บัดนี้ตอนเก็บเก็บยังไงบัดนี้ครับ ก็กดนี่แหละครับกดหมองนี้ครับ กดปุ๊บแล้วก็ออกงับเข้ามาเลยครับ โอ้ ขอบคุณหลายๆครับ สำหรับน้ำใจนายจ้าง ใส่นี่ครับแล้วก็ปิด โอ้ มาทานครับ เนาะพี่น้องเนาะงามอยู่ครับโอ้คือคือ ที่นายจ้างเป็นไห้มากเนาะครับเนาะ ก็ขอบคุณหลายๆครับเดี๋ยว ใส่ผิดทางครับ ใส่ทางนี้ ครับใส่ร่องเมืองครับพี่น้องครับ พอได้ใส่อยู่ครับพี่น้องนะครับ โอเคอยู่ ยามมาใส่กางเกงกินครับแล้วครับ บ่มีหล่นครับบ่มีเสีย โอ้มาทานครับโอเคอยู่ ตัวนี้ก็ลำโพงครับผม ถือว่าโอเค ก็ขอบคุณไปทางนายจ้างครับผมขอบคุณหลายๆครับ ครับการหลังจากที่อาบน้ำแล้วนะครับอ่าบัดนี้ผมก็จะมา อันนี้ครับเป็นทดลองครับพี่น้องครับ ผมจะลองเบิ่งเสียงครับว่าอ่ามันดังบ่ครับ ที่เพิ่นให้มาเนาะครับเนาะ ก็ลองเบิ่งว่าเสียงจะเป็นจังไดเนาะครับพี่น้องเนาะ ครับผมก็จะเปิดเพลงมองคลิปผมนี่ละ ง่ายๆเนาะครับ โอ้ดังดีครับ
I sound really fine. 아무렇지 않은 척
ก็มี
아무 도 모르 게 조심하는데 또 티가 났나 봐.
ปุ่มลดเพิ่มเสียง
Sound really fine. 너와 함
ดังดีครับพี่น้องครับดังดี
시간이 길었었나 봐. 난 네 옷을 또 보고 있어. Hey, hey, yeah, yeah. I Control. Hey, hey, yeah, yeah. I miss you, baby. Hey, hey, yeah, yeah. 난 좀 더 빨리 널 잊어야만 해. 우리 헤어
โอเคครับพี่น้องใช้ได้ครับพี่น้อง ก็ขอบคุณ ทางนายจ้างนะครับก็ถ้าได้เบิ่งคลิปนี้นะครับหรือว่าหมู่อยู่พุ่นก็ อ่าก็ฝากขอบคุณนะครับขอบคุณทางนายจ้างที่ ให้ นี่ครับ เป็นลำโพง ลำโพงแล้วก็เป็นนี่ครับเป็นมีดพับเนาะครับเนาะให้สองอย่างมา อ่านี่ครับแล้วก็อีกอันนึงก็ที่เป็นแว่นตาของบ่าวน้อยครับอยู่ทางพุ่นเนาะครับเนาะ ก็ขอบคุณไปทางบ่าวน้อยโคกกลางครับผม ก็เป็นคนที่มีน้ำใจสำหรับโชคชัยเสมอนะครับสำหรับบ่าวน้อยแล้วก็ทุกๆคนครับพี่น้อง ก็สำหรับบ่าวน้อยก็ น้ำใจงามครับผมน้ำใจดี ก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆนะครับ ถ้าบ่มีพี่บ่มีน้องเนี่ยก็ โชคชัยก็ กักตัวก็อาจจะ บ่ได้สดชื่นแบบนี้นะครับ มีพี่มีน้องก็โอเคครับผมก็ ขอบคุณสำหรับความเมตตานะครับที่มีให้โชคชัยนะครับ ในคลิปนี้ก็ โชคชัยก็จะขอจบไปเพียงส่ำนี้นะครับจะไว้พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ กับบรรยากาศกลางคืนครับพี่น้องอยู่ห้องนี่แหละ อยู่ห้องนะครับเนาะ นี่ครับบรรยากาศอยู่ห้องครับ ไฟเพิ่นจะเฮ็ดสลัวๆแบบนี้ครับบ่มีแบบแจ้งๆคือบะคือคล้ายๆหลอด หลอดนีออนนะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟเพิ่นจะส่วนมากเพิ่นจะเฮ็ดแบบสลัวๆครับพี่น้องบรรยากาศแบบ อ่าคือการพักผ่อนนะครับโรแมนติกหยังประมาณนี้ครับพี่น้องครับ ก็ไว้พ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ ขอบคุณครับ